อาจจะสงสัยไม่ร้องไห้เพราะอะไร จริงๆอ่ะ ผมอัดคลิปไปแล้วนะ โอ้ เสียงดังไป จริงๆอ่ะ ผมอัดคลิปไปแล้วนะ แต่ว่าไฟล์เสีย กูต้องมาอัดใหม่ ก็ตามนั้นอะ แม่งแล้วกูเจ็บคอแล้วด้วย ผมอาจจะพูดน้อยหน่อยนะ โถ่เอ้ย อุตส่าห์อัด โอเค ก็อันนี้แหละที่ผมอัดไป แต่ว่ามันหายไปแล้ว เดี๋ยวไปตัดต่อใหม่ โอ้โห อะ ไปต่ออมิตรปรุด เอ้ย ค้าง เกิดอะไรขึ้น มาสักที เปิดเสียงอันนี้แม่งไม่มีเสียง มา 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 โอ้โห แล้วคลิปที่แล้วเกือบ 7 นาที อ้าว ได้เวลาอัดใหม่แล้วสินะ มาเลยเจ้าฮักกี้ ไอ้เจ้าโง่ ไอ้ฟันมีสองชั้น ไอ้คนทาลิปสติก มา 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 มันนะ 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 มัด มัด เมมน มินะ มุนะ มินะ มด มด เมมน มุนะ มุนะ มินะ มุนะ มด มด มีมน มีมัด มุนะ มน มัด มุด เน เน ถ้าไฟล์เสียอีก วันนี้กูไม่ลงแล้วคลิปเนี่ย แม่ม ยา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 เยยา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 เยอรมันก็ มา ดูบอยเฟรมมันอ้าปากเลย มันอ้าปากเอาจริงมากอะ เอาจริง โอ้ย โอ้โห เอาจริงอะ โอ้โห ว้าว มาเลย เจ้าเฮกี้ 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 เจ้าเกีย เจ้าเฮกี้ กี้ โอ้ย สองปุ่ม จะรอดไหมเนี่ย เล่นในมือถือสองปุ่มเนี่ย มา มา เจ้าเกียวเกียวดีดูเด็กเดียวเดียว อ่ะ เอ้ย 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 พระเจ้ามิด 20 เอ้ย เอ้ย ค่าตัวมึงกี่บาทฮ มา ทำไมรู้สึกมันแปลกๆวะ มันไม่เคยเล่นแบบ HD อะมันรู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ มา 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 ตีนนางสะถบ มันเลยมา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 ไอ้ฟันเหรอ ไอ้ฟันมีข้างในปากทีนึง ที่เป็นว่าฟันไม่เหมือนฉลามอะ คนวาดวาดรูปมันได้ไง ผมวาดทีไรนี่แบบแม่งออกมาเป็นเบนดี้ทุกรอบ ยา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 เยยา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 เยยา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 เยยายาเยเย โอ้ย พยายามนะ พยายามไม่คิดไม่มีสีสันแต่แม่งก็ไม่มีสีสันแล้วก็ไม่มีคนดูต่างหาก ทำไปเพื่ออะไรเนี่ย ตูแม่งไม่น่าสร้าง YouTube ขึ้นมาเลยวะ เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยบ้านขยุ่ม เอ้ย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  อู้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 เว้ เจ้าฮักกี้น้ำไหลยืด มึงร้องเพลงได้ยังไง แล้วทำไมมึงตาลี จบแล้วเลยทำไมจบเร็วจัง จบเร็วไปไหมเนี่ย จบจริงๆเหรอ จบเย้ เอาละได้เวลาปัดเป่าแหละปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย อ้าวมีอีกเหรอ อ้าว ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ เอาละ ขับไล่ปีศาจเสร็จแล้วมา เข้าอินเทอร์เน็ตหรือเบราว์เซอร์ ที่รู้จักก็คือเบราว์เซอร์ แล้วจากนั้นก็ กดเข้าลิงก์ที่ผมให้มามันก็จะมาอยู่หน้านี้นี่ ไอหน้าเนี้ย FNF HD vs Huggy Wuggy เดี๋ยว ทำไมมีที่อัดสองอัน เอาทิ้งไปก่อน พอคุณโหลดมาเสร็จ แล้วก็ให้คุณเข้าไปใน ถ้าถามว่าทำไมอัดต่อ คลิปไม่สั้นเกินไม่ถึง10 นาทีก็ เอาเพลงนี้ไปแล้วกัน อ่ะ เป็นไง เจอพลังลิกโลก็สิมึง นั่นแน่ ชอบเล่นเครื่อง